สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะคะ วันนี้เราจะเห็นปากกาในแบบเป็นพัดนะคะเรามีทั้งหมด 3 สีแล้วก็ 3 กองให้เลือกเหมือนเดิมค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ รับชมเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันนะคะ จะเห็นจากยอดที่มีการดูเพิ่มขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่มันเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะหวังว่าจะส่งกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีให้กับทุกคนได้นะคะ ก็จะมีให้ดูทุกวันนะคะประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าท่านใดที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะกดติดตามไว้แล้วนะคะ ลองเช็คว่าได้กดกระดิ่งไว้แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้ากดกระดิ่งแล้วเนี่ยเวลาที่ถึงเวลาที่มันอัปโหลดตอนทุ่มครึ่งเรียบร้อยนะคะ ก็มันจะ ขึ้นมาที่หน้าแรกของ YouTube เลยค่ะมันก็จะสามารถที่จะแบบฟังได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากรบกวนด้วยนะคะว่าได้กดกระดิ่งแล้วหรือยัง ถ้าเกิดกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการกดแชร์เป็นวิทยาทานอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อย่างน้อยให้คำทำนายนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เป็นประโยชน์ส่งต่อให้กับบุคคลที่คุณรักนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายกันนะคะ เราก็ดูกันว่าวันนี้ทิศทางของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ บอกก่อนว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าว่ากันนะคะ แล้วก็อย่าซีเรียสเนาะ ฟังเป็นแนวทางเฉยๆ ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับที่การกระทำของคุณในวันนี้ แล้วก็ความตั้งใจของคุณเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเราไปเลือกไพ่กันค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่5ถ้วยค่ะ 9 ไม้เท้าค่ะ 10 ถ้วยนะคะ 8 เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่3ดาบ วันนี้ค่ะ พลังงานแรกที่โดดเด่นเลยก็คือว่าคุณอาจจะมีเรื่องเก่าเรื่องเดิมวนอยู่ในหัว คิดน้อยอกน้อยใจ หรือรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเคยเกิด คือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วอยู่ๆวันนี้มันวนกลับเข้ามาในความคิดของเรา เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีของเราในอดีต หรือเป็นสิ่งที่เราเจอมา เป็นเรื่องที่เราเจอมาในอดีตอะแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันบำบัด มันเหมือนคิด แล้วรู้สึกวันนี้แบบพออยู่มันหวนกลับมาแล้วแบบจิตมันตก จิตมันดิ่ง จิตมันรู้สึกมันไม่สบายกาย ไม่สบายใจ แล้วบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการแบบตอกย้ำเติมรสชาติของความรู้สึกนั้นลงไป แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกแบบเจ็บอยู่ในหัวใจ จิตใจเศร้าหมอง จิตใจไม่ปลอดโปร่ง หรือก็ทำให้มีความรู้สึกแบบเหมือนกับอารมณ์มันค้างอยู่ในจิตใจนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า คุณต้อง delete มันทิ้ง ต้องพูดแบบนี้เลยนะ ต้อง delete มันทิ้ง มันกลับมาอีกแล้วก็ต้องลบมันทิ้ง กลับมาอีกแล้วก็ต้องเอามันออกไปจากใจ เพราะว่าในวันนี้อยากจะบอกว่าเรื่องที่มันผ่านมาแล้วในอดีตอะเราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือทำหรือกลับไปย้อนกลับไปทำอะไรได้ แต่เราสามารถทำเหตุปัจจุบันให้มันดีได้ สิ่งที่มันผ่านมาค่ะ มันอาจจะเป็นบทเรียน หรือมันอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งในวันนี้ดังนั้นนะคะอย่าเอาเรื่องเก่าๆอย่าเอาเรื่องที่รู้สึกไม่ดีหรืออย่าเอาเรื่องที่แบบเป็นความขุ่นข้องหมองใจหรือทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังอ่ะมาเป็นตัวที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราแม่หมอกำลังจะพูดอย่างหนึ่งว่ามันมีไพ่ที่คุณเห็นไหมเป็นไพ่8เหรียญขึ้นมาแล้วก็10ถ้วยคนที่เลือกไพ่ในกองที่1วันนี้คุณกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวคุณกำลังจะทำอะไรในแบบสังเกตไหมคุณตอนนี้งานของคุณและเงินคุณกำลังดีกำลังก้าวย่างกำลังแบบตอกได้กำลังมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางรู้สึกว่ามีความสบายกายสบายใจจู่ๆมันเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้คุณไปรู้ถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมหรือมีใครสักคนโผล่เข้ามาในมโนความคิดของคุณหรือว่า เจอเหตุการณ์ซ้ำๆเรื่องเดิมที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่เหมือนครั้งหนึ่งที่เราเคยรู้สึกแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นมารที่มาขวางความเจริญหรือว่าบางทีมันเป็นบททดสอบในชีวิตเราหรือว่าบางทีมันเป็นสิ่งที่จะมาฉุดรั้งตัวเราไม่ให้มีแรงในการเดินก้าวต่อซึ่งอันนี้คุณต้องสู้กับอารมณ์ตัวเองแล้วก็สู้กับความรู้สึกของตัวคุณเองสิ่งหนึ่งตั้งไว้เลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งเก่าที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้สิ่งที่เราจำได้ก็คือเพียงแค่ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผ่านมาเราเคยผิดหวังเราเคยรู้สึกไม่ดีกับสิ่งเหล่านั้นเราเคยล้มเหลวหรือเราเคยอะไรก็ได้แต่ณปัจจุบันวันนี้เราจะทำมันให้ดีแล้วเราจะไม่เอามันมาเป็นอุปสรรคหรือว่าถ้าณวันนี้เรื่องนั้นมันวนกลับมาหาเราอีกทำให้มันเกิดเป็นปัญหาหนึ่งในปัญหาในชีวิตของเราเวลานี้ถึงเวลาที่เราต้องแก้ไขแต่เราจะไม่เอามันมาบั่นทอนจิตใจเราจะไม่รู้สึกว่าอีกแล้วหรอแล้วก็ทำให้ตัวเองดาวลงไม่เอานะคะเพราะว่าวันนี้เป้าหมายในชีวิตของเรายิ่งใหญ่กว่านั้นแล้วสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปมันมีคุณค่ามากกว่านั้นสำคัญสุดเลยคือตอนนี้เรามีโอกาสที่ดี มีช่องทางที่ดีมีอะไรที่มันดีกว่าในตอนที่เป็นเวลานั้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือเวลาในการแก้ไขนะคะแล้วก็เวลาในการที่จะทำสร้างให้มันดีกว่าครั้งนั้นตอบสนองให้มันดีกว่าครั้งนั้นขอให้เราคิดถึงแบบถ้าตอนนี้ใครกำลังมีปัญหาลักษณะเป็นลักษณะปัญหาครอบครัวหรือเป็นลักษณะเหมือนกับความบั่นทอนในจิตใจที่แบบเป็นจากคนในครอบครัวจากคนรอบข้างจากคนคุ้นเคยของเราแล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้วกลับมาวนเดิมๆอีกแล้วบอกอย่างหนึ่งเลยว่าขอให้วันนี้เราโฟกัสกลับมาที่ตัวเราเองแล้วมองตัวเองเราในอนาคตเราอยากเป็นยังไงเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากให้ครอบครัวอยากให้ลูกเราสบายยังไงอยากให้พ่อแม่เราสบายยังไงเอาตรงนั้นเป็นที่ตั้งเป็นกำลังใจสิ่งที่ผ่านมาแล้วช่างมันไม่มีอะไรอะไรก็ไม่สามารถหยุดยั้งความเจริญของเราได้ในวันนี้ไพ่8เหรียญของคุณมันขึ้นมาแล้ววันนี้สิ่งที่คุณทำด้วย2มือด้วยสมองของคุณเนี่ย มันกำลังเกิดดาวออกผลแล้วมันมีทิศทางในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่เป็นผลลบในเรื่องของอารมณ์เราจะไม่รับแล้วเราก็จะไม่สนใจมันนะคะโอเคพูดง่ายแต่ทำมันยากแต่จริงๆคือต้องทำค่ะฝึกไว้นะคะพอมันขึ้นมามีสติรู้เราให้มันหลุดไปถ้าอย่าไปปรุงกับมันอย่าไปใส่อารมณ์กับมันหรืออย่าเอามันมาเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยอีกแล้วหรอในครั้งนี้มันจะต้องดีกว่าครั้งที่แล้วค่ะอีกแล้วหรอในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เหมือนเดิมจากครั้งที่แล้วแม่หมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะแล้วเชื่อเลยว่า คุณจะผ่านมันไปได้ แล้วเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้ปุ๊บอะคะโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ หรือเรื่องดีๆ หรือการเงินที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น คนที่เลือกไพ่ในกองที่1ในวันนี้นะคะ ขอให้วันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร หรือเจออะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดี หรือว่าทำให้คนรู้สึกว่ามันแบบไม่สมหวังที่ใจคุณคิดนะคะ ขอให้คุณคิดถึงครอบครัว คิดถึงอะไรรู้ว่าคิดถึงครอบครัวคิดถึงหน้าลูกหน้าสามีหน้าพ่อหน้าแม่หน้าคนที่คุณรักเข้าไว้แล้วเดี๋ยวคุณจะมีกำลังในการที่จะตอกเหรียญหาเงินขึ้นมาแล้วขอให้มองในสิ่งที่คุณทำในวันนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่ามันกำลังเกิดดอกออกผลที่ดีค่ะแล้วที่สำคัญนะคะขอให้คุณนะคะ เอาสิ่งที่เป็นความผิดพลาดในอดีตนะคะหรือว่าเรื่องที่ผิดใจหรือเรื่องที่ไม่สบายใจในอดีตนะคะเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ตักเตือนคุณนะคะให้คุณทำในวันนี้ให้มันดีมากขึ้นให้คุณทำในวันนี้แล้วมันเกิดดอกออกผลมากมายยิ่งขึ้นค่ะส่งกำลังใจให้เลยนะคะวันนี้นะคะใครอยู่บ้านทำอาชีพที่อยู่ในบ้านนะคะในบ้านเรือนของคุณยังหงุดหงิดกับเสียงรอบข้างยังหงุดหงิดกับเพื่อนบ้านยังหงุดหงิดกับอะไรที่เข้ามาในชีวิตคิดถึงเงินแล้วทำเงินของเราใช้บ้านของเราเป็นวิมานให้มีความสุขค่ะส่งกำลังใจให้นะคะคนที่เลือกไพ่ในกองนี้ถ้าใครต้องเดินทางต้องออกข้างนอกวันนี้ปิดแมสให้ดีล้างมือรักษาระยะห่างนะคะคุณอาจจะต้องไปพื้นที่เสี่ยงหรือในพื้นที่ชุมชนที่มันมีภาวะของโควิดดูแลตัวเองรักษาตัวเองดีๆรักษาใจให้ดีแล้วก็รักษาใจภายนอกใจภายในให้ดีด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณได้พลังเทพองค์ไหนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่อยากจะบอกอะไรคุณเป็นใบสรุปนะคะ ว้าวพระแม่สรัสวตีขึ้นค่ะความหมายในวันนี้ก็คือว่าปัญญาวันนี้สิ่งที่คุณจะเจอนะคะบททดสอบในชีวิตของคุณหรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไพ่พระแม่สรัสวตีขึ้นนั่นหมายความว่าปัญญาที่คุณจะเกิดขึ้นวิธีคิดหรือมุมมองที่คุณจะมองแตกต่างจากเดิมมากขึ้นนั่นหมายความว่าคุณเติบโตในโลกของจิตวิญญาณคุณเติบโตในเรื่องของพัฒนาของจิตใจและคุณกำลังที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตที่เป็นความมั่นคงค่ะขอให้วันนี้นะคะอะไรที่เข้ามามีสติรู้ทันขอให้พระธรรมของพระพุทธเจ้านะคะสถิตอยู่ในจิตใจในความคิดของคุณรู้ทันในอารมณ์รู้ทันในมารรู้ทันในกิเลสแล้วก้าวข้ามผ่านไปได้ดับด้วยพระธรรมแล้วปัญญาจะเกิดการเงินที่ดีจะตามมาความสุขที่ดีจะตามมาค่ะส่งกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณได้ไพ่4ถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ8ถ้วยค่ะ The Emperor ค่ะแล้วก็8ดาบนะคะต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่ในกลุ่มคนที่รักตัวเองมากขึ้นวันนี้คุณเดี๋ยวก่อนนะเรื่องแรกคืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้กระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะคะหรือว่าอาจจะมีภาวะอาหารเป็นพิษนิดนึงหรือว่ากรดไหลย้อนอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงประเด็นที่2นะคะก็คือว่าวันนี้คุณกับมีอาจจะมีเรื่องของความรักเอายังย้อนมากับเรื่องของความรักนะที่วันนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่พึงพอใจหรือรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจหรือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ อาจจะมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณจะกลับมารักตัวเองแล้วก็อาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแก้ปัญหาเกี่ยวกับความอึดอัดใจในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าวันนี้การแก้ปัญหาตรงนี้วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่คุณอยากจะแก้นะหรือว่าไม่ใช่วันที่คุณควรจะแก้เพราะตัวไพ่ยังขึ้นเป็น The Emperor หมายถึงว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าอารมณ์ของคุณยังไม่นิ่งพอที่จะวันนี้จะพิจารณาแล้วก็แต่ถามว่าคุณอยากหลุดพ้นจากปัญหาไหมอยากหลุดพ้นจากปัญหาแล้วก็รู้สึกอาจจะรู้สึกว่าอยากจะแบบทำให้มันจัดการให้มันเสร็จเพราะคุณไม่อยากอยู่ในภาวะอึดอัดแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแล้ววันนี้อาจจะต้องให้โอกาสตัวเองในการนั่งนิ่งๆในการแก้ไขหรือว่าในการคิดตรึกตรองให้ดีแล้วก็ตัดสินใจ ภายหลังยังไม่ต้องตัดสินใจวันนี้ก็ได้ค่ะแค่อาจจะต้องบอกว่าเหมือนใช้เวลาในการคิดทบทวนให้ดีแล้วก็ถามในสิ่งที่ว่าตัวเองต้องการจริงๆความรักในมุมมองของแม่หมอนะแม่หมอมองว่าถ้ามีความรักไม่ว่าคุณจะรักใครหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายคุณต้องรักตัวเองก่อนเพราะการที่คุณรักตัวเองให้ค่าของตัวคุณเองนั่นหมายความว่าคุณจะรักและให้ค่าของคนอื่นได้เช่นเดียวกันกับปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ถ้าคุณรักตัวเองก่อนเข้าใจตัวเองก่อนคุณจะสามารถที่จะรักอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างแบบหมดใจแล้วก็อย่างเต็มใจแน่นอนค่ะสำหรับในไพ่กองนี้จะมีอย่างหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกคือว่าใครบางคนที่อาจจะมีปัญหาแล้วกำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะหลุดจากปัญหาในตรงนั้นอยากจะแก้ไขอยากจะรู้สึกบางคนอาจจะมีความรู้สึกอยากจะไปให้พ้นบางคนอยากจะทิ้งของเก่าแล้วก็เริ่มต้นของใหม่แต่ว่า The Emperor กำกับขึ้นอยู่เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรือสิ่งที่คุณเป็นวันนี้ถามว่าคุณพอใจกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ไหมคุณบอกว่าต้องบอกว่าคุณอยู่เพื่อความรักในความรักในตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะว่าครอบครัวอยู่ด้วยความรู้สึกที่แบบว่าภาระหน้าที่อยู่ด้วยความรู้สึกที่แบบว่าถ้าไม่ทำตรงนี้มันก็จะไม่ได้เงินมาเพราะฉะนั้นในวันนี้แต่ถามว่าถ้าเป็นตัวของตัวคุณเองหรือว่าในสิ่งที่เป็นชีวิตตัวคุณเองแล้วว่าคุณไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะไปไหนเป็นอะไรที่เป็นอิสระมากกว่านี้แต่วันนี้ด้วยภาระมันพันธนาการไพ่บอกว่าอะไรรู้ป่ะคะคุณต้องเอาชนะมันค่ะเอาชนะความรู้สึกในตรงนี้แล้วก็เอาความรักเข้ามาหล่อหลอมแล้วก็ชโลมจิตใจของคุณนะคะวันนี้ชีวิตอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการหรือว่าวันนี้สถานการณ์อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีภาวะจำใจที่ต้องอยู่แต่ว่าเราต้องอยู่แบบด้วยความสุขและอยู่ความสุขตรงนี้มาจากความรักความรักที่เรามีต่อครอบครัวความรักที่เรามีต่อพ่อแม่ความรักที่เรามีต่อลูกต่อภรรยาต่อสามีมันจะทำให้เราหล่อเลี้ยงจิตใจเราแล้วทำให้เราสามารถที่จะฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ความอึดอัดความรู้สึกที่เราเกิดภาวะความจำยอมที่เราต้องอยู่หรือความเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับยอมที่จะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้สบายขึ้นอยู่ได้สบายใจขึ้นแล้วก็อยู่ได้แบบ ยาวนานมากขึ้นและที่สำคัญคือแบบสุดท้ายแล้วอะค่ะพลังความรักอะมันจะเป็นตัวที่แบบ ปกป้องแล้วก็คุ้มครองคุณเองทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นนะคะใครที่เลือกไพ่ในกองที่2ในวันนี้ถ้าวันนี้มันไม่ได้เป็นดั่งใจที่คุณคิดขอให้รู้เอาไว้เลยว่าความอดทนของคุณในวันนี้มันเป็นความอดทนเพื่อคนที่คุณรักเพื่อสิ่งที่คุณรักแล้วความรักนั้นจะหล่อหลอมและชโลมจิตใจเป็นน้ำทิพย์ให้กับชีวิตของคุณดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลขอให้คุณเอาชนะกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาของคุณแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปอย่างมีสติแล้วมั่นคงและที่สำคัญนะคะขอให้ความรักเป็นแสงสว่างนำทางคุณให้แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวเลยค่ะแล้วก็ขอให้ ท้ายสุดแล้วมันประสบความสำเร็จวันนี้ตอนสุดท้ายของวันตอนชั่วโมงสุดท้ายของงานหรือชั่วโมงสุดท้ายของการทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ขอให้มันเป็นให้ความรักอะค่ะสถิตอยู่กับคุณแล้วก็เป็นพลังหล่อเลี้ยงคุณและที่สำคัญขอให้กลับบ้านวันนี้หรือเลิกงานวันนี้เก็บของวันนี้รู้สึกภูมิใจที่ว่าวันนี้เราทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนที่เรารักได้อย่างมีความสุขค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเราได้รับพลังจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนกำลังจะให้กับพลังกับคุณค่ะ แนวโอภัทรกาลีนะคะหรือว่าบรันดากาลีนะคะเป็นพระแม่อุมาปางหนึ่งที่เรียกว่าหรือว่าเป็นปางของพระแม่กาลีนะคะ ท่านจะหมายถึงอำนาจที่อยู่ภายในจิตใจของตัวคุณค่ะหรือว่าพลังที่มาจากข้างในจิตใจตัวคุณนะคะนั่นก็หมายความว่าการเอาชนะทุกสิ่งหรือการเอาชนะสิ่งใดก็แล้วแต่ในอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้มาจากพลังภายในที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรกับสิ่งใดทั้งสิ้นไม่มีใครทำอะไรคุณได้หรือว่าใครก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้หรืออุปสรรคใดๆก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะคุณได้ขอแค่มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่และอย่างที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่ต้นไพ่บอกว่าพลังแห่งความรักจะเป็นตัวที่ทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อนในทางที่ดีที่สุดดังนั้นในวันนี้นะคะใครขายของถ้าทำเพื่อคนที่คุณรักทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อคนที่คุณรักเอาความรักนำหน้าขอให้ปังกะละมังหม้อ ฉุดไม่อยู่เลยค่ะวันนี้นะคะใครทำงานก็แล้วแต่ใครหายอดนะคะหรือว่าใครที่แบบต้องเติมเต็มในธุรกิจของตัวเองนะคะขอให้วันนี้พลังแห่งความรักนะคะสถิตกับคุณเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้นำพาคนดีๆนำพาลูกค้าดีๆนำพางานที่ดีนำพาความสำเร็จที่ดีมาให้ที่สำคัญนะคะขอให้เห็นเม็ดเงินที่ยิ่งใหญ่ค่ะวันนี้ใครทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในทุกอาชีพหรือในทุกหน้าที่ในทุกการงานในทุกบทบาทขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจคุณและเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นอำนาจเป็นพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากหัวใจจากจิตใจจากแล้วก็หล่อหลอมร่างกายของคุณให้มีพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้มันสามารถที่จะแบบว่าผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างในวันนี้ขอให้สิ้นสุดของวันยามเมื่อตะวันตกดินคุณพบกับชัยชนะทุกประการค่ะสาธุแล้วพบกันนะคะกับอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ส่งกำลังใจให้คนเลือกไพ่กองที่2ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 นะคะ คุณได้ The Empress ค่ะ 6 ดาบค่ะ สังฆราชค่ะ 3 เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะ วันนี้สถานการณ์อาจจะมาเรื่อยๆ มาเรียงๆในช่วงเช้านะคะ ประคับประคองไป แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆในช่วงเช้าแบบมันดูเรียบๆ แต่พอในช่วงบ่ายกลับมาปุ๊บเลยเที่ยงไปปุ๊บคุณอาจจะรู้สึกคึกคืนกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเหมือนกับมันประจวบเหมาะในช่วงบ่ายช่วงเช้าให้คุณพักผ่อนนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ อาชีพความสวยความงามอาชีพอาหารนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับของสวยของงามนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับร้านนวด หรืออาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคนอื่นในวันนี้ค่อนข้างดีค่ะ จากที่ประคับประคองมาหรือจากที่ดูเงียบๆมาในวันนี้จะดูตื่นตัวนะคะ ดูตื่นเต้น ดูมีความรู้สึกว่าลุกขึ้นมาจัดร้านลุกขึ้นมาทำอะไรเตรียมพร้อมสำหรับการรับทรัพย์สำหรับการที่จะแบบว่าเปิดรับลูกค้าเปิดประตูกลางรายได้ค่ะ แนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้คุณเพิ่งเปิดร้านวันแรก หรือว่าเพิ่งกลับมากำลังเตรียมตัวที่จะเปิดนะคะเหมือนกับว่าสคบปลดล็อกแล้วว่างั้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้คุณนะคะลุกขึ้นมาทำความสะอาดค่ะ หาดอกไม้ใหม่ๆนะคะ ดอกไม้สดๆตั้งที่เคาน์เตอร์ค่ะ หรือว่าวันนี้ต้องเรียกว่าอะไรนะคะ จัดมุมทำอะไรให้ใหม่ๆ คือทำให้ร้านแบบถูร้านเช็ดร้านถูพื้นอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ ล้างหน้าบ้านหรือล้างหน้าร้านอะไรให้สะอาดนะคะ จากนั้นนะคะ จุดธูปไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในบ้านนะคะ ตลอดจนเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปกปักรักษานะคะ ขอการต่อยอดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขอให้จากนี้ไปอะค่ะ มันประคับประคองผ่านไปได้ สามารถเข้าสู่เขตเมืองใหม่ หรือสามารถเข้าสู่เขตพื้นที่ใหม่ในชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น และแม่หมอฟันธงเลยค่ะว่าความอดทนของคุณที่ผ่านมานะคะ มันจะเริ่มเกิดดอกออกผลแล้วค่ะ ประตูกลางรายได้จะเริ่มเข้ามาจากนี้ไปลูกค้าจะเข้าเยอะขึ้น ร้านจะมีลูกค้ามีคนมาซื้อของเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนจะมีคนเข้ามานั่งมาใช้บริการในร้านมากขึ้น ก็เริ่มที่จะต้องเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะต้องเหมือนกับว่าแข็งแรงนะคะ เริ่มที่จะต้องทำอะไรมากขึ้น แล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการต่อยอดหรือว่าขยายกิจการคำว่าขยายกิจการฟังดีๆนะ ไม่ได้หมายขยายร้าน แต่หมายความว่าอาจจะมีของในร้านมาขายเพิ่มขึ้น หรือคุณอาจจะทำเมนูอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มตอกเหรียญหาเงินขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคิดเมนูคิดวิถีทาง หรือคิดบริการต่างๆ ขึ้นมาเพื่อให้มัน ปรับกับในช่วงของ New Normal หรือช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ รวมกับที่ว่าอาจจะต้องมีการวางแผนในการที่ว่าจะรับมือยังไงเกิดสมมติว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องโควิดเข้ามาอีก แน่นอนค่ะในตรงนี้ก็ต้องหมายความว่าการจัดระบบใหม่ในการเปิดร้านใหม่ครั้งนี้ หรือการจัดระบบใหม่ในวันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่คุณจะเริ่ม ทำให้มันเป็นรูปร่าง แล้วก็เหมือนมีประตูกลางรายได้มากขึ้น มันอาจจะทำให้งานหนักขึ้น แต่คุณควรทำค่ะสำหรับร้านใหม่ นะคะ ร้านใหม่หรือใครที่เพิ่งปิดร้านไปเมื่อตอนช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ แล้วตอนนี้กลับมาเปิดได้แล้วนะคะ อย่าลืมทำตามเคล็ดลับที่แม่หมอบอกนะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะต้องคิดแล้วว่านอกจากเปิดบริการในร้านนั้นอย่างเดียวแล้วเนี่ยคุณทำอาชีพอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องมีอะไรมาเสริมเพิ่มเติม หรือว่าคุณอาจจะทำบริการอะไรที่มันจะทำให้ช่วยทำให้คนกระตุ้นยอดให้คนเข้าร้านคุณมากขึ้นเอาละค่ะแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะความเหนื่อยในวันนี้แม่หมอเชื่อว่าครูบาอาจารย์ของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาจะให้ความสำเร็จกับคุณแน่นอนแล้วที่สำคัญนะคะการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้จะมีประตูกลางรายได้ที่ดีค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้พลังของไพ่กองที่3นะคะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบอะไรให้มันแทม เฟี้ยวโอ้พระพิฆเนศค่ะโอเคเลยวันนี้ใครเพิ่งเปิดร้านหรือใครเอาเมนูใหม่ลงร้านหรือว่าใครคิดอะไรใหม่ๆแล้วเริ่มต้นทำวันนี้วันแรกเลยนะคะขอพรพระพิฆเนศเลยค่ะรับกับพระแม่ลักษมีนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณปังแน่นอนค่ะปังแน่ๆแล้วก็ จะบอกว่ายังไงเดียจะบอกว่ามีประตูกลางรายได้ที่ดีแล้วจากนี้ไปอะค่ะขอให้มีความอดทนคิดทำอะไรใหม่ๆหรือว่าทำเขาเรียกว่าอะไรนะสมมุติว่าคุณเป็นร้านอาหารอะคุณก็คิดเมนูใหม่ๆจับแพะชนแกะทำเซตก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นร้านบริการคุณก็อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรที่มันแบบลดราคาลงมาแต่ว่า ยกตัวอย่างร้านนวดเงี้ยอาจจะทำจากนวดไทยกลายมาเป็นนวดฝ่าเท้าหรืออาจจะลดราคาลงมาเหลือลดลงมา50 บาทหรือลดลงมาในราคาที่ลูกค้าพร้อมที่จะควักกระเป๋าเพื่อจะจ่ายและเพื่อจะเข้าร้านคุณเพราะมันเป็นช่วงของการตอกเหรียญนะคะหรือว่าเป็นร้านอาหารที่แบบว่าเปิดให้คนเข้ามานั่งแล้วก็สามารถที่จะบอกว่า นั่งได้แล้วหรืออะไรได้คุณอาจจะจัดเซตเมนูหรือคุณอาจจะทำอะไรให้กระตุ้นยอดนะคะให้ลูกค้าเข้ามาในร้านนะลักษณะแบบนี้หรือร้านกาแฟ1แถม1หรือมีสแตมป์สะสมทำอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆหรือว่าทำอะไรก็ได้ค่ะที่คุณคิดว่ามันจะเป็นการกระตุ้นยอดขายของคุณแต่เริ่มต้นในวันนี้นะคะก่อนทำขอพรพระพิฆเนศเจ้าที่เจ้าทางให้ดีค่ะและถ้าเกิดใครบูชาพระพิฆเนศกับมหาลักษมีนะคะรับรองว่าปัง ใครที่วันนี้จะเทรดหุ้นใครที่จะลงทุนใครที่จะทำกองทุนหรือใครที่จะซื้อบิตคอยน์ใครที่จะทำอะไรอาชีพตอกเหรียญนะคะทำได้เลยค่ะวันนี้เริ่มต้นได้นะคะสามารถที่จะมีการลงทุนได้แต่คุณต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีมาก่อนนะแล้วก็ต้องใช้ความอดทนในความพยายามในตรงนี้แต่แน่นอนเลยค่ะว่าความสำเร็จของคุณจะมาแน่นอนส่งกำลังใจคนเลือกไพ่กองที่3นะคะแม่หมอใครที่ทำอะไรตามอาชีพที่แม่หมอบอกเขียนคอมเมนต์ลงมาให้นิดนึงค่ะแม่หมอส่งกำลังใจให้ขอให้กลับมาปังกะละมังหม้อขอให้กลับมาแล้วแบบว่าประสบความสำเร็จขอให้กลับมาหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะขอให้ชนะอุปสรรคทั้งปวงค่ะ แล้วพบกันใหม่กับอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ Pick a Card เรื่องเด่นวันนี้ดวงรายวันประจำวันทุกวันเจอกันตอนทุ่มครึ่งนะคะสวัสดีค่ะ